โอ้ยผู้ใดจน
จะมารีวิวอันหน้าตาย มันจะมีอยู่ เอาพอเปิดเฉยๆเปิดให้ครับน้ำยางมาแล้วได้เนี่ย เปิดมีดแรก หน้าตาย ปีที่แล้วไม่ได้กรีดตอนนี้เนาะ เปิดลองดู สองห้าหนึ่งหน้าตาย เปิดมีดแรก
ได้จำนี้
อืมเดี๋ยวเอากระโปะมาลอง เดี๋ยวมันก็เพิ่มเรื่อยๆดูสภาพ สองห้าหนึ่งนะ หน้ามันตายเป็นกรีด แล้วก็พักนะครับ เพิ่งเปิดมีดแรกเนี่ย เปิดได้สองมีดสามมีดสี่มันก็จะไหลมา อันนี้ต้นไม่ได้หน้าตายเอาลองเบิ่ง
เออฮอตเชิญครับ มันหลงโป๊ะเลย
ลงกระโปรงหรือเปล่า นี่นี่นี่
ตัวนี้ลูกค้าเอ้ยหลง
กรีดมาหอดนี่ละ
หลายเธอเด้
ลงไปลงมา <laughs> เนี่ยนี่ต้นหน้าตายก็เริ่มมาแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหม กรีดอันนี้ครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
มันมีตัวนึงเนี่ยนะ
มัน
อยู่คือเดียว จนเหลืองคอยมาไกลๆ
ต้นนี้ต้นปกติ ใกล้ๆกันสองห้าหนึ่ง อันนี้เขากรีดมาเรื่อยๆนะ เพิ่งเปิดได้ประมาณฮอตว่างเดือนนี่แหละเนาะเปิดนาเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่แหละเปิดปลายพฤษภา อันนี้ต้นปกติเด้อโปะ เกือบสองลิตร นี่น้ำยาง มาแอบดูสวน ลูกค้านะครับ เอาดูต้นหน้าตายครับดูต้นหน้าตายที่เปิดเมื่อกี้นี่ นี่ ก็เริ่มมาแล้วนะ เป็นพักไว้ ส่วนนี้เขาจะ ไม่ออก หรือออกน้อยปุ๊บพักเลยพักแล้วก็บำรุงเลยนะ เกษตรกรต้องทำอย่างนี้นะครับ
ของเอสก่อนเลย นี้ ของว่ามาแต่ไกล
อืมอันนี้ต้นปกติ
ปีนไปปีนมานะเพื่อมันเตะ นี่ก็พักเป็นปีนึงนานตาย
นี่บอกอันนี้อันนี้ก็พักคือเดี๋ยวพักมาแล้ว อันนี้ก็เออเอาเอามาจิบเปิดใหม่ เปิดใหม่ป่ะนี่
เพราะมือมันจนเหลืองเนาะจนซีด
อันนี้ อันนี้ก็ซีดพ่นน้ำหมักสูตรสองของจานต้นไป สองครั้ง
เดี๋ยวแล้วเพิ่นไปเอา
ยางสองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งแล้วนี่เนาะ
อืม
ใบมันจะหนากว่าหกร้อย
มันจะเป็นพุ่ม
เป็นพุ่มกว่านี่เห็นไหม เริ่มมาแล้วนะเห็นไหม ท่อน้ำยางเต็มเลย
น้ำยางเต็มนา
ยางเต็มหน้า เดี๋ยวก็จะมานะดู
เต็มหน้ายางเลย
จากยางหน้าตายเลยนะครับ
ปะเลยทีนี้
ฉีดไปสองครั้ง
เอากระปุหนีเลย ที่เปลี่ยนกระปุก็คือว่า
ไม่ใช่หน้านี่น้ำยางเข้มข้นดีนะไม่ใช่หน้า ยางออกนะสักเดือนหนึ่งยางจะออกเยอะกว่านี้อันนี้มันเอาไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบอยู่
โอ้มันจะกระฟื้นตัวนั้นนะ
สักฟื้นเลี้ยงยอดแล้วเลี้ยงอะไรนะเลี้ยง เลี้ยงลูกมันเนาะ
เลี้ยงผล
เลี้ยงผล
มามันล่นเบิดพุ่นแล้ว
อืมสักเดือนเนี่ยหมากมันอันนี้ ก็เริ่มเปิดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
มันโอ้เต็มหน้า
อืมออกเต็มหน้า อย่างน้อยๆเนี่ยยางที่ฉีดน้ำหมักสูตรสองของจานต้นไปเนี่ยออกเต็มหน้าแน่นอน จะผลผลิตมากน้อยก็เราก็ต้องไปดูแลเรื่อง การใส่ปุ๋ยทางดินนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี สูตรที่เราชอบ ปุ๋ยอะไรอะปุ๋ย ขี้ วัวขี้ไก่อะไรก็ว่าไป แต่อย่างน้อยฉีดน้ำหมักสูตรสองของจานต้นเนี่ยออกเต็มหน้า นี่ให้ดูเรื่อยๆวันนี้ ช่างแอนนะ สวนสองห้าหนึ่งสังเกตว่าออกเต็มหน้านะฝอยเต็ม เห็นไหม จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ทางดินแล้วด้วย นะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ